ลักษณะดูจากรวงนี้เป็นรวงแรกรวงนี้จะเป็นรวงน้ำหวาน หรือน้ำผึ้งเห็นไหมครับเนี่ยนะฮะอ่านะฮะ ให้สังเกตดูนะครับถ้ามีการปิดไขขนาดนี้ อันนี้ประมาณครึ่งหนึ่ง ถ้าเราจะเก็บน้ำผึ้งยังเก็บไม่ได้ เราต้องให้มันปิดไขแบบนี้เกือบทั้งรวงก่อนมากกว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยฮะ
ไข่ใช่ไหมครับ
อ่าไข่อย่างเงี้ยแสดงว่าน้ำผึ้งมีความชื้นต่ำถ้าอย่างนี้นางที่ยังมีน้ำใสๆที่ความชื้นสูงเราจะยังไม่เก็บเห็นไหมครับเนี่ยนะ อ่านะ
มันออกจากมุ้งมาแล้วเรา
ท่านอยู่ข้างนอกถ้าท่านยืนตรงนี้ท่านอาจจะโดนข้างนอกตอดนะครับ
อ๋อน่ะ
ผึ้งข้างนอกดุกว่าข้างในเด้อ
นั่น
หาอาหารแล้วแข็งแรงแล้ว
เดี๋ยวย้ายไปอยู่ข้างในเดี๋ยวทุก
ขอขอน้ำขอน้ำใส่ขันหรือใส่เนอะวิธีการเซ็ตรวงเราจำได้แล้วเนอะว่า พอนี้หนึ่งอันนี้เราเรียงมาไม่มีปัญหาอันนี้คือถาดชุดแรกหรือนุ่นนุ่นชุดแรกจำได้ไหมอันไหนเอาก่อนหลังเนี่ย
นี่เอาก่อนชุดแรกครับ
อันนี้อันนี้ก็คืออ่า
ถาดแรก
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นเราอย่างนี้เรามีอยู่สี่รวงใหญ่เราก็เอาสี่รวงใหญ่แล้วรวงเล็กเราก็แนบไปกับในรวงใหญ่นึกภาพออกไหมครับ ตอนนั้นอันนี้เราก็ใส่คู่กับอันนี้อันนี้อันเดียว อันนู้นอันเดียวอันนี้คู่อันนี้เป็นเป็นสี่อันพอดีเห็นไหมเข้าใจเนอะอันนี้เรียงง่ายๆเลยนะครับท่านั้น อ่าเราก็เอานี้ก่อนก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะมันอยู่ในแนวเดียวกันพอเข้าใจเนอะ
แนวหลังใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยว ผมไม่ไม่เสมอด้วยนะ
อืม
อ่าดูนะครับวิธีการใส่ใส่ได้เลยนะครับเห็นไหมน้ำผึ้งเยิ้มเลยเห็นไหมแต่ว่าจะมีข้อเสียอย่างคือพอพอมันเป็นของไอ้พวกไอ้เนี่ยมันจะนุงนังตรงที่ว่าน้ำผึ้งมันคุณภาพต่ำไงรู้ยังว่าผมดูบอกให้ไหมขึงให้ขึงให้ตึงเห็นยังเนี่ยเห็นยัง ถ้าท่านทำหย่อนเป็นไง เห็นยังแล้วมันจะลวงออกมาเป็นยังไงก็เพราะเราทำหย่อน
เปลี่ยนไหมอาจารย์
ก็ไม่เป็นไรอ่ะมันมันก็เหมือนกันหมดมั้งคงคือมาตรฐานเดียวกันหมดมั้ง
ครับ
ไม่ได้สองมาตรฐานเลยมาตรฐาน
คือไปยัง
ชุดชุดนี้ชุดนี้ชุดชุดนี้คือขอกับคู่อันนี้ถูกไหมหรืออันนี้เป็นยังไงทำได้ไหมใช่ไหมอันนี้อันนี้คือคู่กันไหม
อันนี้อันสุดท้าย
อันนี้สุดท้ายกับอันนี้คู่กันใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่เนอะคู่กันนี้เนาะ
เดี๋ยวไม่แจกน้ำผึ้งเลยอาจารย์ไม่แจกน้ำผึ้งเลยถามถามแล้วตอบไม่ได้
ไม่แจกน้ำผึ้งที่ตอบไม่ได้ อ่ะฟังดีนะอันนี้เป็นเป็นรวงอ่อนไม่ต้องกรีดก็ได้แต่ใช้ฝ่ามือกด ให้มันฝังลงมาในลวด อ่า
น้ำผึ้งหยดแล้ว
น้ำผึ้งหยดเดียว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันกิน ถ้าน้ำผึ้งหยดไม่ต้องเก็บเดี๋ยวมันกินได้
ไม่เป็นไร
เอาลงเอาเอาเอานั่นขึงเลย
สติ๊ก
ยางขึง
นี่นะครับยัง
ยางขึงเลย
นวัดยัง
นั่งอยู่หน้าสุดเลยนะ
วันวันนี้เป็นยังไงไม่รู้จำความรู้เยอะจำไม่ค่อยได้
อ้อมดิอ้อมอย่างนี้ดิ
อ่ะถือถือถือนี่ผมถือนี่
เออไม่รู้จักอ้อมเลย
วิธีการขึงนะอย่างนี้เลยนะครับ
เข้าไปเลย
ตรงตลอด
อ๋อ
ซุปเลย
เออเดี๋ยวไปจับมันเดี๋ยวมัน
เขาเกิด
อย่าไปจะไปจับมัน อยู่กับพ่อปล่อยมันเลย
โอ้เอาอย่างคัดไว้
มันร่วงนะ
ครับ
อาจารย์นานไหมเอายางออกหรือปล่อยไปตลอดถาวร
ปล่อยครับจนกว่ามันจะมันจะนั่นของเองมันขาดเอง
ขาดเอง
โอ้ ปล่อยไปถาวรเดี๋ยวขาดเอง
มัน มันผูกหมดแล้ว
เนี่ย
มันจะไม่เพิ่มความขม
อย่างเงี้ยถ้าเราชั่งเนี่ยถ้ารวมอย่างเงี้ยเราชั่งนะ ไม่ต่ำกว่า สิบห้าสิบหกกิโลแล้วเพราะมันมีน้ำผึ้งบ้างแล้ว เสร็จแล้วใส่เลยนะครับอันนี้เท่ากับเป็นรวงแรกเนาะ รวงแรก
โอ้ใส่ตรงนี้
ต่อไปเลยครับ